พรรคฝ่ายประชาธิปไตยของพวกเราอะสาดโคลนใส่กันเองเสียกันเองอะไรอย่างเงี้ยใช้คำด่าทอกันรุนแรงน้องอิงได้อ่านพวกนี้บ้างไหมอ่ะ
อ่านค่ะ อิงก็อ่านนะ อิงก็ก็ก็เห็นแหละ เป็นเป็นเหมือนกันตื่นมาก็ TikTok Instagram Facebook เราก็ Twitter อะไรอย่างงี้ก็ก็ก็อ่านค่ะ แล้วก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆ อิงว่าจริง ๆ มันก็มันก็เป็นเส้นทางของประชาธิปไตยที่บอกว่าทุกคนอ่ะ มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น อ่าจะใครเชียร์พรรคไหนก็ต้องโหวตพรรคนั้นแหละก็ต้องเชียร์พรรคนั้นแบกพรรคนั้นเต็มที่ อันนี้เข้าใจเพราะอิงเองก็แบกเพื่อไทยเต็มที่เหมือนกันหนึ่งในนางแบบคืออยู่นี่ แต่อิงก็รู้สึกว่าคือมันมันก็มันก็ทำได้ค่ะ แต่อิงคิดว่ามันก็ไม่ควรจะมาแบบ ทะเลาะกันเองนะเพราะจริง ๆ แล้ว หลาย ๆ เรื่องก็อาจจะคิดเห็นในทางเดียวกัน ไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของประเทศที่รออยู่มันใหญ่มากอะค่ะ มันใหญ่มากเกินกว่าที่มันจะมาทะเลาะกันในจุดเดิมๆใน มามาสาดเสียเทเสียให้อีกคนนึงแบบ นั่นนี่ไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยใช่เวที่ที่เราทำกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อ่ะถ้ามันเป็นการแสดงออกของของของแต่ละคนก็ก็ก็ยอมรับได้ค่ะ แต่คิดว่าหนทางหนทางข้างหน้าสำคัญ แล้วมันจำเป็นที่ต้องไปต่อ อืม
ฮะ
ผมเองผมเองผมพยายามผมผมเองผมก็ได้ได้ยินได้ฟังแล้วก็พยายามพยายามไม่ตอบโต้นะครับ เพราะว่า เราเองเราก็เราก็พูดแต่เรื่องนโยบายของเรานะครับ แล้วก็เลือกให้ชัวร์เลือกอย่างมียุทธศาสตร์ เลือกอย่างมีเป้าหมายใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเองเราก็มั่นใจว่าถ้าเกิดเราได้เป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลเนี่ยนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอน